แล้วเบน เธอแก้ไขได้แล้วล่ะ ย่าใส่ผักสดๆ ย่าจะหั่นมะเขือเทศ ผักกาดสด อืม สวยงาม ย่าใส่ทั้งหมดลงในขนมปัง และแครอทแทนไส้กรอกด้วย นี่คือฮอทดอกที่ดีต่อสุขภาพเหรอ อ๋อ มันคือฮอทดอกจริงๆเหรอ ตอนนี้เครื่องย่างมืออาชีพของฉันได้ย่างไส้กรอกที่สมบูรณ์แบบในไม่กี่วิ พร้อมแล้ว ตอนนี้ฉันจะหั่นหอมแดง แล้วก็มะเขือเทศสดด้วย เออ แล้วจะไม่มีแตงกวาดองได้ยังไงล่ะ ฉันจะหั่นตัวน้อยนี่เป็นชิ้นกลมๆ และจะใส่สลัดและผักบนขนมปังด้วย จากนั้นก็วางไส้กรอกที่สมบูรณ์แบบของฉัน มัสตาร์ดและก็ซอสมะเขือเทศจะเติมเต็มรสชาติของมันด้วยนะ และโรยหน้าด้วยมันฝรั่งทอดกรอบด้วย ฮอทดอกจริงๆควรเป็นแบบนี้แหละ ฉันแน่ใจว่าเพจต้องชอบมันแน่ๆ